นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยละเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย โอเค
วอหนึ่งเรียกว่าสองได้ยินหรือเปล่า
<laughs> บอลถึงจะบอสอง
มันต้องมันต้องหน้างานก่อนเปล่าถึงพูดได้
เฮ้ยเดี๋ยวเอาของไปยัง
ลืมเซ็ตของไง
ไอ้เฮียจะไปเวอร์เปล่าเลยเก่งนั้นเลยวะนะครับ
<laughs> เอาปิงเลย
ครูสิ
อะไรไปบ้าง
crucifix นี่เอาไปยี่สักยี่สิบอันเลย
ไอ้เฮียมันใส่สูทได้สามพันหน่อย
เอาเอาไป
ไอ้มึงคุณที่ฟิกมั่วกูแตกเลยนี่หว่า
ว่าตอนไอ้เหี้ย
เอาไปทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ crucifix เอาไปสร้างบ้านนะ อย่างนั้น
เอา crucifix แบบว่าเอาไปเยอะๆเอาแบบไปถมตัวกูอะผีไม่กล้าเข้าไป
ผมมาลองเงยเงยหน้าแล้วก็ย่อรัว
มึงทำไปทำไมวะ
ทำไม
แต่แต่ถ้าเราทำอย่างนี้แบบว่าเราเงยหน้าขึ้นนะเงยหน้ามองแล้วเราแบบ
คุณคุณมาคัดเหมือนกัน ที่เราฟัง
กระโดดกบไป เย้
ไอ้ ตัวละครที่สมบูรณ์แบบ
ไม่กล้า
มือโดนมือถือไอ้เหี้ย
ไม่กล้าไป อันนี้อะไรอะฮูลาฮูปเขาใส่ วี อาร์
แม่งโอ้โห
ใครซื้อเกลือมาบ้างครับมันให้ผีเหยียบเกลือ
ไม่มีเกลือผมยังไม่ล็อกเลย
เอาไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาเชี่ยตอนแรกผมจะซื้ออยู่นะแต่แบบไอ้เหี้ยไม่เอาดีกว่าวะเราไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยสรุปแม่งมี
ไม่ทันแล้ว
quest
เออมี quest มี
เหี้ย
อะไรที่เราจะทำได้ผมซื้อ
ผมผมผม
sound record มานะ แล้วก็ซื้อ
อ่ะ
crucifix มา
เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหฝนแม่งไอ้เหี้ยสีเลือดไอ้เหี้ยโดนจันสีเลือด
Damn เชี่ยละ
พระจันทร์ เลือดเหรอ
กูว่าโดนละสัตว์อันนี้ระดับอะไร
เออใช่พระจันทร์สีเลือด ระดับปกติไอ้เหี้ยแม่งบิว
โอ้หน้าบ้านมันก็เล่นเราแล้วครับ
แม่งบิวบรรยากาศแม่ง
ต้อนรับโคตรดีเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหหน้าบ้านต้องถ่ายรูปไหมอ่ะ
เอาล่ะทุกคนเรา
ต้องต้องถ่ายรูปป่ะหรือมันเป็นมันมันเป็น
มันเป็นแค่อีเวนต์
prop ไปเฉย
มันเป็นแค่อีเวนต์ฮาโลวีนมันเป็นพอเพิ่ม
อีเวนต์เหรอ โอ้
อ่าเรามีเวลาสี่นาทีครับ
สี่นาทีโอ้สี่นาที
ถ้า เวลาหมดปุ๊บผีมันน่าจะแบบ มันสุดแล้วอะ
โอเคสี่นาทีรับทราบ โอ้โหเฮียไอ้เฮียภายในบ้านแม่
มีใครเอากล้องไป
เรามีกล้อง
งไอ้
หรือยังครับ
ผมถือกล้องละ
เราทราบผม
ครับผมมีขาตั้งกล้องสามอัน
ผมจะไปถือ ยู วี เพิ่ม
คุณมาคัดเข้าไปข้างในแล้วเหรอ
<laughs> เฮียประกอบกล้อง <laughs> คือบ้านแม่งแบบว่า
คุณมาคัดเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> บ้านแม่งแบบโคตรพิธีกรรมเลยอะมันพวกคลั่งพิธีกรรม
เอาล่ะตอนนี้เราต้องเร่งเวลา set up แล้วนะครับ
เอ่อเหมือนจะมีของอะไรบางอย่างที่สามารถ หยิบได้หรือเปล่าไอ้ลูกออฟลอยได้เป็นแท่นอะไรสักอย่าง โอ้ห้องทำเวลา What the เออผมกดอะไรบางอย่างไปไม่รู้แล้วมันก็หายไป
อะไรนะกดอะไรบางอย่างงั้นเหรอ
มันคืออะไร
<coughs> มันเป็นแท่นมันเป็นแท่นมันเป็นแท่นพิธีกรรมมันเป็นบอลกลมๆ
ขออนุญาตดูอี เอ็ม เอฟ
ไม่ใช่วงแหวนเวทนะมันเป็น
สีแดง
เป็นวงกลมสีแดง
อ่ารับทราบละ
ใช่
มันไม่ใช่พิธีกรรมอะไร
ข้างล่างมีพิธีกรรมซัมติงเป็นวงเวทอยู่ใช่ไหม
เหมือนไอ้ที่มันอยู่ตรงล็อบบี้เราอะแต่มันเป็นขนาดเล็กอะเนี่ยไม่ชอบบ้านนี้แนวนี้เลยไอ้พวกบ้าน
ดูชื่อผีให้หน่อยว่ามันชื่ออะไร
บ้านพิธีกรรมเออเออดูชื่อผีหน่อยสิ
เอ่อผีชื่อเจมส์อะไรอีอีลอตเหรอ อีลอตเฮียแม่งเจมส์อีลอต
เจมอีลอตอีลอนอีลอนนะ เนี่ยโคตรน่ากลัวเลยพระเจ้า
ดูเหมือน คุณจะ ลงไปชั้นล่างได้อย่าง
ใช่ผมเมื่อกี้ผมลงไปชั้นล่าง
ผมตั้งกล้องไว้ตรงห้องนอนที่มีตุ๊กตาหมีอยู่
รับทราบ
เห็นเห็นหรือเปล่า
อ่ารับทราบแล้วกำลังดูอยู่
โอเคเหมือนจะเจอไอ้แท่นอีกอีกแล้วฮะไอ้แท่นที่มีออฟลูกกลมๆอยู่ชั้นใต้ดิน
ถ่ายไว้เลยถ่ายไว้เลย
มันมันถ่ายได้เหรอผมมันแต่มันกดได้ ผมกดไปแล้วตอนนี้มันหายไปแล้วมันเฟดหายไปแล้ว
นี้ผีอยู่ระดับสามนะครับ
โอเคครับผมรับทราบรับทราบโอเคฮะผมเจออันที่สามอะ ผมกด แล้วมันก็หายไปแล้ว
เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ว่าระวังไว้นะครับมันอาจจะโผล่มาหลังจากวนรอบที่สามสิบ
โอเคไอ้เหี้ยเนี่ยดวงจันทร์ แมงจันทร์สีเลือดผีชื่ออะไรวะผีชื่ออะไรเอลเอลิ
เจมเฮียอะไรสักอย่างเลยอ่านโคตรยากเลย
เอลิ เอลิโทสสักอย่างแม่งชื่อแม่งอ่านยากเรามีเวลาเหลือกี่นาที
เราได้เอา อี เอ็ม เอฟ ไปหรือเปล่า
เอ่อใครถือ อี เอ็ม เอฟ มาตอนนี้
ตอนนี้ค่าสติทุกคนต่ำกว่าหกสิบแล้วนะครับ
โอเคฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเวลากี่นาทีฮะ
จะไม่ได้ย้ายกล้องให้ผมหน่อยผมไม่เห็นอะไรเลยทั้งสามกล้อง
อยากได้ตำแหน่งไหนฮะ
เอ่อวางตรงไหนก็ได้ที่มันไม่เห็นที่เดิม
โอเคครับ
เฮ้ย ลองดูห้องทางซ้ายหน่อยดิ
ห้องทางซ้ายเป็นชั้นใต้ดินฮะ
อ่าห้องนั้นห้องนั้น
โอเคครับผม กำลังลงไปชั้นใต้ดิน มีห้องนี้ที่กว้างๆโอเคเราเอามุม
อืม
มุมนี้แล้วกัน
โอเค เอ่อกล้องในห้องนอน เอ่อเอาให้ผมหน่อย
มันจะติดตั้งกล้องไงวะ มันติดตั้งกล้องยังไง
เอ่อกด อี วางบนขาตั้ง
กด อี ว่างกด อี ไม่เห็นได้ วอลชิบหายแล้ว <laughs> เหี้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ทีมงานไม่รู้ทีตั้งกล้อง
เอ่อเอาเมาส์ชี้ได้ปะเอาชี้แล้วคลิกตั้งได้ปะ
เมาเมาเมาชี้แล้วคลิกคลิก
ผมไว้มันตั้งกล้องยังไงวะ ไว้เอ่อมันตั้งกล้องคืนขายไง
เอ่อกด กดถือเสร็จแล้วก็ เอา คือยังไงครับกล้องมันอยู่บนมือเหรอ
ใช่กล้องกล้องอยู่ กล้องอยู่ที่มือ กูตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนพูดกับผมหรือ
กูตาย
เมื่อกี้ผมเห็นผี
ใช่ใช่เมื่อกี้มันเหมือนผีมันคุยกับผมอ่ะ
อ๋อคุณ navin เรียบร้อยแล้ว
<laughs> กูตาย
เขาตายแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับมันอยู่ข้างล่างแน่ๆ
โอเครับทราบกำลังไปเอากล้อง
ไอ้เหี้ย แม่งล่อกูละไอ้สัตว์แม่งเอ้ยเบรดไอ้ผีเหี้ย
ตอนนี้กล้อง เอ่อกล้อง
โอ้โหคาเซนิตี้
ห้องด้านล่างดับไปแล้วไปห้องของคุณ navin ละ
แม่ง
ตอนนี้ผีล่าอยู่ผีล่าอยู่ขอเตือนผีล่าอยู่
เฮ้ยกูไปดูผีดิไอ้เหี้ยมันจะร่าแค่ไหนเชียววะ
โอ้เชี่ยแม่งเมื่อกี้มันจะมา จี้ผมแล้ว
มันลังล่าล่าอยู่มันล่าอยู่หาที่แอบโดน
อ๋อจบแล้วจบแล้วจบ
งั้นเดี๋ยวเราจะกลับก่อนเอา เตียงของคุณมาคัดขึ้นมา
โอ้เหี้ยผีคืออะไรอะ ไม่รู้ <laughs> โอเค ทีมงานวงแตก ไอ้เหี้ยฮันตู วัดอะไรคือฮันตูวะ
ดู
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยเว้ย
กูได้มา
ตอนนี้ได้ยัง
เว้ย
สองร้อย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วกลับมาได้ยิน
ไอ้เหี้ยกูโดนผีหักกรุบตายไอ้สัตว์
เว้ยไอ้เหี้ยกู
ไอ้เหี้ยผมกำลังดูกล้องคุณอยู่เลยเหี้ยแล้วแม่งแบบเดินมาเหี้ยมันใส่แบบผ้ากันเปื้อนมาเหี้ย
มันถือมีดอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแท่นมันเป็นแท่นแบบเนี้ยแต่เป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเป็นแท่นแบบเนี้ยวางอยู่มันมันเป็นวางอยู่
มันเป็น Butcher อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้แท่นเนี้ยแล้วผมก็ไปกดกดกดอะ
อ๋อ
เรียบร้อย
แล้วมันก็หักคอไอ้เหี้ยเกมเมื่อกี้กูทำควยอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์
มันคือเป็นพิธีพิธีกรรมเลย
<laughs>
เหี้ยแม่งกูไม่ได้ยินเสียงใครเลยไอ้เหี้ย
ผมซื้อเกลือไปด้วยดีกว่า
ควยเถากูกำลังบ่นๆเลย
เจออะไรอยากไปกดมั่วนะครับก็ต้องจะไปกด
กำลังบ่นๆ
ผมว่าค่า sanity ลดฮวบแน่เลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเล่นกดแท่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
แต่ กลับผมมาดูที่รถนาวินเหลือศูนย์แล้วนาวินก็ตาย
<laughs> สติหายสติปัญญาเอาสติมาปัญญาอ่อน
เหี้ยอันเห็นในระหว่างที่กูกำลังเห็นผีไอ้เหี้ยกูอัญชลีวันทาละวาดอัญชลีวันทาละวาด
<laughs> อาละวาดเลย
เหี้ยกูกำลังปวดหัว กูกำลังปัญญาอ่อนกับตัวเองไอ้เหี้ยเอ่อทุกคนกำลังพูดกับข้อมูลสักพักหนึ่งไอ้เหี้ยอยู่แม่งก็ดับกูก็ไม่ได้ยินเสียงใครเลยไอ้เหี้ย
ผมชอบแบบเมื่อกี้ว่ะแม่งทำสวยดีสวยแล้วก็น่ากลัว
แล้วก็โดนหัก แล้วก็แตก
อืมไอ้เหี้ยมือบอลเนี่ยสัตว์อยากรู้อยากเห็นนะกูกดเลยล่อไปสามแท่นไอ้เหี้ย
เนี่ยไม่รู้กูพร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมไว้ไม่ได้ยินเสียง
ถ้าเจอถ้าเจออะไรก็อย่ากดแบบ ดูก่อน
<laughs> มือบอลด้วย
เราพร้อมแล้วครับ
เออโอเค
โอเค
เอ้ยเกลือสองอันใครเอาไปเลย
โอเค
ต้องให้ผีเดินสามสิบรอบเลยเหรอให้เหยียบเกือบสิบครั้งเลยเหรอ
เนี่ย
ฮะ
เชี่ยเหยียบเกลือสิบ
อันนั้นมัน weekly
ต้องค่า
quest weekly เราหมายถึง quest ขาวตรงนี้
ต้องค่า sanity
สามอัน
นี่เคว
เอาเหรอ
ต่ำกว่า
สข่าวเนี่ย
ผมรู้
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ผมก็รู้เคยตรงนี้
เนี่ย
<laughs> อันนั้นมันยากไปอะ
ถ่ายรูปผีก็อะไรอ่ะเอ่อ
sanity ต่ำกว่ายี่สิบห้าอ๋อเฉลี่ยต่ำกว่ายี่สิบห้า
เป็นชื่ออะไรแคโร
The Ghost from Hunting แล้วก็คูเอ่อ Crucifix
แคโร ดีดิกสัน
โร
ดิกสันใช่ป่าวะอ่านไม่ออก
เวลา hunt crucifix
ไอ้นี่ไอ้นี่เครื่องอะไรอะ
ก็ hunt นี่อะเกลือ
<laughs> ที่เหมือนโทรโข่ง
อ๋อเครื่องรับเสียงผี
โอ้โหรับเสียงมีเวลา
ไอ้เหี้ยผีไม่ชื่อดิกสันไม่นามสกุล
ดิกสัน
แคโรแคโรดิกสัน
เอีย อีกสัน
Welcome back ไอ้เหี้ยเหมือนเรามาแก้มือ
เดี๋ยวเราประกอบภาพ
บ้านหลังเดิมแต่ผีคนละตัวไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้แท่นไอ้แท่นเหี้ยเนี่ยไอ้แท่นเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
อ๋ออย่าไปแตะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปจับอย่าเพิ่งไปจับปล่อยมัน
นี่
เมื่อกี้เหมือนมีคนเปิดประตูใส่หน้า Carol Dixon are you here?
อืมเดี๋ยวผมไปไล่เช็คอุณหภูมิห้องก่อน
Carol Dixon
โอ้ โอ้ประตูปิดฮะประตูปิด ประตูห้องน้ำฮะ
เอ่อผีขึ้นระดับสอง
เราไม่ได้ดูเงื่อนไขฮะผมลืมดูเงื่อนไขว่ะว่ามันจะ
เออ
อ๋อ
มาตอนไหน
Carol
โอเค
are you
ใครเจอกระดูกแล้วปะ
กระดูกไม่เจอ ไม่เจอกระดูกไก่แต่กูเจอแท่นเดิมเลยไอ้เหี้ยแท่นแบบเดิมเลยอยู่ตำแหน่งเดิมด้วยไอ้สัตว์อย่ากดนะ
จริงๆกูจะเอา ผมว่าเอากล้องเอากล้องมาตั้งในห้องน้ำดีกว่าเหมือนมันประตูมันเปิดแถว
แถวแถวชั้นแถวแถวห้องนอนมันเหมือนอุณหภูมิจะลดด้วยแต่ผมลองมาเช็คชั้นใต้ดินนะ
Show me Show yourself
เนี่ยอุณหภูมิแถวเนี้ยอ๋ออุณหภูมิอุณหภูมิมันลด
ไม่ตอบ
ตอบตอบตอบ spirit box
โอเคมีการโยนของเกิดขึ้น
อะไรนะ ตอบ
What?
ตอบ spirit box ตอบ spirit box
เอ้ ยมันมันพูดมันพูดมันพูด
มันพูดผมได้ยิน
รับทราบ
พูดครับพูด
ผมได้ยินผมได้ยิน
เราได้หนึ่งอย่าง spirit box
ได้ยินได้ยินได้ยิน
Spirit Box
Carol Dixon ไอเชียมันเล่นมันเล่นผมละ
Spirit Spirit Box อุณหภูมิในห้องนี้ลดลงเรื่อยๆ
Carol Dixon are you here?
เฮ้ยผม ว่า
Talk to me ไอเชียแม่งปารองเท้าใส่ผมไอ้เหี้ย
เอ่อ ห้องที่อยู่ตรงห้องนอนช่วยขยับให้หน่อย
เหี้ย อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆแต่ยังไม่ถึงขั้น
เดี๋ยวผมจะย้ายกล้องไปตรงห้องนอนนะครับ
freezing
รับทราบ
กล้องมาครับผมคิด
ผมผมว่าห้องนี้
วางไว้แล้ว
ผมว่าผมว่าห้องนี้ผมว่าห้องนี้
รับทราบผมดูกล้องอยู่มี Ghost Orb มี Ghost Orb
มี Ghost Orb โอเค
โอเคโอเค เราไปเอาของมาเพิ่มดีกว่า
ตอบ spirit box ตอบตอบ spirit box กับกด off ครับผม
เขียนละ Ghost Ghost Orb กับ Spirit Box ไอ้เหี้ยโทรศัพท์เข้า เบอร์ใครโทรมา
เอ่อ
ไอ้เหี้ยโยนมาถือเลย
เอา crucifix ไปด้วยก็ดีนะตอนนี้ตอนนี้เรามีภารกิจ
ดู sanity ให้หน่อยครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ทุกคนต่ำกว่าหกสิบ
โอเคห้าสี่สิบให้ให้รีบเตือนเลยนะครับ
เราจะเอา ภารกิจรองด้วยหรือเปล่าต่ำเฉลี่ยยี่สิบห้า
เอาได้ได้ได้กล้องอยู่กับคุณดาวิดหรือเปล่า
กล้องไม่ได้อยู่กับผมอะแต่เมื่อกี้ Spirit Box ตอบผมผมถือหนังสืออยู่ตอนนี้
สสมุดอยู่กับใครอ่ะสมุด
อยู่อยู่ที่ผมอยู่กับผม
เอ่อกล้องอยู่กับผมนะ
เอาวะ
โอเคเอาเดี๋ยวเอาไปนี่เอาเอาไปยัดหน้าผี
เดี๋ยวเอากล้องไป
กล้องกล้องอยู่กับผมครับกล้องถ่ายรูปอยู่กับผม
เอาไป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
กล้องกล้องถ่ายรูปอยู่กับผมครับ
เอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่มเผื่อ ผีเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เสียงมันมันมัน
ผี
เสียงมันคู่อะครับมัน
ชื่อคาร์ลอสดีไดดีสันดีสัน
มันผสม
คาโร
น่าผู้ชายแหละ
ชื่อมันคาโร
เกลือไม่ใช้ได้แค่สองครั้งไอ้เหี้ยกระปุกอย่างใหญ่ใช้ได้สองครั้ง
คาโรดิสัน ทำไมมึงทำ
ตอนนี้ผี
เหยียบเกลือ
ดีไซน์บ้าง
สงบดี
เหยียบเกลือเหยียบเกลือ
ให้เป็นแบบนี้ เหยียบเกลือ
รับทราบถ่ายรูปไว้ด้วยถ้าเหยียบเกลือ
ถ่ายเลยถ่ายเลยโอเค
เหยียบเกลือ โอเค
Carol Dixon
อุ้ย
Show yourself
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมเห็นเป็นตัวเลยเห็น
เฮ้ย
ตอนนี้ผีระดับ
เป็นตัวเลยเห็นเป็นตัวเลยเห็นเป็นตัวเลย
เป็นตัวถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
สวยได้แล้วได้รูปแล้วได้รูปแล้ว
Crucifix อยู่ไหน crucifix อยู่ไหน
crucifix ไม่ได้พกมา
ผมมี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 
crucifix อยู่ วางวางวางไว้วางไว้กับพื้นเลย ให้มันเหยียบ
ตอนอุณหภูมิห้องนี้แหละแต่อุณหภูมิมันลดลงแต่ยังไม่ถึงขั้น
Hello Jackson
freezing
show yourself
เอ่อตอนนี้จากที่ดูหลักฐาน อี เอ็ม เอฟ
Show
ตัดทิ้ง
show show yourself now now show yourself
ต้าไวเลตตัดทิ้ง
show you show yourself now show yourself now please
คุณคิดดู sanity หน่อยครับ
ตอนนี้ของคุณ navin เหลือสามสิบคุณวอยเหลือสามสิบห้า คุณมาคัสเหลือห้าสิบ
โอเคเอาให้ยี่ห้า
Show yourself now now show yourself
มันต้องเฉลี่ยทุกคนเอ่อ เฉลี่ยรวมกันได้
don't talk
ยี่สิบห้าผมต้องเข้าไปทีหลัง
show yourself ไอ้มันไล่เราออกว่ะ
ใช่ใช่มันไล่ เรา
Don't talk show yourself now don't talk
ตอนนี้
show yourself
ตอนนี้ผีเริ่มไล่เราออกแล้ว
เอ่อเรา ขาด Ghost Writing แล้วก็
show yourself
เออของลอยของลอยของลอย
Freezing แล้วก็ Dot
มีการโยนของเกิดขึ้น
มันได้ยินเสียงเดิน
Give me a sign now give me a sign now don't talk
เอ่อในห้องที่พวกคุณอยู่
now
ผีโผล่ผีโผล่ ไม่ไม่ไม่ล่าไม่ล่าไม่ล่ามันโผล่เฉย
อ๋อมันมันมันขู่ว่ามันขู่
ถ่ายรูปได้แล้วถ่ายรูปได้บอกเลยออกเลย
วาง crucifix ไว้วาง crucifix ไว้
ผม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 ถ่ายรูปไว้กำลัง
แต่ละคนวิ่ง
ได้รูปแล้ว
เหี้ย
วิ่งวิ่ง
ได้รูปแล้ว
ท้าทาย
หมดเลย
ไอ้สัสทำไมกูโดนนะ
เอ่อตอนนี้อยู่ที่สี่ระดับสี่ระดับหกคุณนาวิน sanity เหลือศูนย์แล้วนะ
ท้าทายเหี้ย ท้าทายเหี้ยท้าทาย
อย่าท้าทาน
ท้าทอนไอ้เหี้ย
ลงระดับสามแล้วระดับสามแล้ว
อ๋อถึงว่า ถึงว่าทำไมใช้เกลือเหี้ยมันไม่กินเค็มไอ้ซ่า
ไอ้สัตว์สติกูลดศูนย์เลยเหี้ยกูปัญญาอ่อนแล้ว
มีสามตัวครับ มันมันมีโอกาสเป็นเมย์ไม่ก็ไอ
แม่โยไคโองเรียวใช่ปะ
เราขาด Freezing Dot แล้วก็ Ghost Writing
คืออุณหภูมิอ่ะมันมันลดแต่ไม่ถึงขั้น
อุณหภูมิ อุณหภูมิเป็นไง
freeze ยังไม่ต่ำกว่าศูนย์เลย
มี มี ghost orb ใช่ปะ
กดออฟ
มีมี
กดออฟมี
เอ่อ
Writing ไม่เขียน
คิดดูกล้องหน้าบ้านทีครับทำไมมันสั่น
หน้าบ้านหน้าบ้านเหรอ
ใช่ผมเห็นกล้องหน้าบ้านสั่น
ปักป่ะครับ
ไอ้กล้อง
พักหรือเปล่าพัก
กล้องผมทำไมกล้องกูลอยวะ
เออเอา
ใครยกป่ะเนี่ย
ไม่ทราบครับเดี๋ยวจะจับวางไว้
ไอ้นี่ไอ้นี่ยังไงเอาเอา ยู เอ วี ไปส่องยังไง
เออ ยู วี ยังไม่ได้เช็คเลย
ใครจับขากล้องกูเปล่าวะทำไมกล้องกูเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย อ๋อเงาเงา
แต่ spirit box มันมันบอกมันนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คอีก
ใครใครส่องส่องเลย
ผมแทงให้
<laughs> สติกูเหลือศูนย์แล้วไอ้เหี้ยสมองสมองหายแล้ว
เหี้ยไม่มีสมอง
เฮียมีทีมงานสมองหายครับพี่หน่วง
แล้วเราได้สองข้อแล้วแต่ข้อสุดท้ายเนี่ย <laughs> อาการหนักสุดเลย sanity เลยต่ำกว่าคนยี่ห้ากูต้องเข้าไปคนสุดท้าย
หน่วยเก็บกู้
อยู่ข้างในแล้วตุ๊กมาดูกล้อง
เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในละ
โอ้มันอยู่ในห้องนอนนี่แหละ
ใช่ใช่มันอยู่มันอยู่ในห้องนอนมันอยู่ในห้องนอนหนังสือหนังสือเขียนยังฮะ
มันอยู่ตรง
โอ้โอ้ผีผีไล่ผีไล่เหรอ
ประตูหน้าบ้านปิดประตูหน้าบ้านปิด
ล่าล่าล่า ล่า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 ดูดูดูการ์ด
ว่าอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
คุณไว้อยู่คุณไว้อยู่ข้างใน
ไหนนะเปิดแล้วเปิด คุณไว้ตายคุณไว้ตาย
โอเคคุณไว้ตายชิบหายละ เอาละเอา
ถ่ายถ่ายรูปไว้ไว้ปะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
กูคุณร้อยกูดาวแล้ว
อืม เอา
ไปดีแล้ว
เอาไงต่อดีมันเหลือไม่กี่ตัวแล้ว
เอา sanity ยี่ห้าหรือเปล่ามันเหลือ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันปาแก้วน้ำออกมาหน้าบ้านเลย
ตับไอ้อันนี้ ตับห้า
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งเหี้ยนจริงว่ะ
What the fuck ที่พื้นมันมีเขียนอะไรโดนเนี่ย องเวทเหรอไม่ใช่
มันเป็นมันเป็น
วงเวท
มันเป็นอะไรเนี่ยลายบ้านใช่
เอาเป็น
ลายบ้านลายบ้านของฮาโลวีน
นี่เฉยอะไรบ้าน
ไงอ่ะจะตอบอะไรอ่ะ
เอาละเรามีเรามีอยู่สามข้อ แม่งถ้าต่อ freezing แม่งได้องเรียวแต่มันไม่ลดถึงขั้นนี้เนี่ย
เออเรา
ยู เอ วี อ่ะ ยู เอ วี เรายังไม่นี่เรายังไม่ได้เช็คเลย
ไอ้ดอทอะเราได้เอาไปปะ
dot
ยู วี
dot ไม่ได้เช็คด้วยเนี่ยยากเลย
เดี๋ยวเราเอาไปเช็คเลย
อืม
เออไปด้วยกันเลย
ผมเอาไปเช็ค
ใครสติเหลือไปเลย
เดี๋ยวไปด้วยแม่งโผล่ขนาดนั้นคงไม่ต้องดอทแล้วมั้งไอ้เหี้ย
สติผมกำลังแบบว่าเยอะ
โผล่มาเป็นตัว
แม่งโผล่ขนาดนั้นคงไม่ต้องดอทแล้ว
แล้วรอคำตอบพี่ มันอยู่ห้องไหน
ห้องนอนห้องนอนห้องนอนเดินตรงไปเดินตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวา
ห้องนอนขวา
เป็นไงบ้างในนั้น
แม่งปาของใส่รัวๆเลย แม่งแห่ใส่หู
มีอะไรไหมแบบมีอะไรแบบเพิ่มเติม
ไม่มีเลยเหี้ยแม่งปาของใส่สัส
เดี๋ยวพี่ผมเอา DOTS ไปวางรอดู DOTS ก่อน
เฮ้ยแต่ quest สาม quest ครบแล้วนะแต่ว่า
เฮ้ย สวยไอ้เหี้ยเอเวอเรสยิ่งห้ากูเจ็ดสิบโอ้โหหกสิบเจ็ดสิบ
มันแต่มัน freezing นะมันเย็นมันหนาวอ่ะ
มันไอออกปากอะ
เราไม่แน่ชัดไงว่ามันใช่หรือเปล่า
ผมคิดว่าใช่ว่ะ Ghost Orb Spirit Box Freezing
มันก็มีแต่องค์เรียวอ่ะลองตอบองค์เรียวอ่ะ
โอ้เดี๋ยว
เอ้ยตอบเลย
กูกูตอบเลยกูมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเฮียขนาดนี้แหละ
ไม่รู้อะ freezing มันไม่ถึงขั้นลบอะแต่ควันออกปากอะ
ไปดูอีกทีไหมล่ะผมจะไปดูอีกที
เออลองลองไปดูลองไปดูที
เย็ดแม่
เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะ
You want to play the dead lot
<laughs> มีบทสวดใส่ผี
แม่งปากาน้ำชาใส่
เออทำไมกล้องล้มอะกล้องกล้องที่ตั้งอยู่ในห้อง
มันมันมันขยับ
ไอ้เหี้ยผีเล่นกล้องไอ้สัตว์ ประตูปิดประตูปิด ชิบหายละ
ลงหรือยัง
โอเคคุณมาคัดไตคุณมาคัดไต อุณหภูมิอุณหภูมิต่ำไหม
จากที่เข้าไปในห้องมันมันไม่ลดอะหรือว่าต้องอยู่ที่ถูกที่วะมันถึงจะแบบลด
ก็มันมันอยู่ในนั้นแหละฮะถ้าถ้ามันอยู่ในนั้น มันมันมันก็ลดเอาไงดี
งั้นเลยจะตอบอุณหภูมิเลยไหมเพราะว่าดอทก็แบบดอทมันต้องถ่ายหรือว่าอะไรผมเอาไปวางดอทแล้ว
เออ dot มันต้องวางเฉยๆให้มันเห็นให้มันเห็นว่า dot dot มันขยับอะวางไว้เฉยๆถือเหมือนไฟฉายอะมันก็วางทิ้งก็ได้
ใช่ผมผมเอา DOTS อะวางไว้แบบหน้าประตูอะมันฉายเข้าไปในห้องนะ
อืม ใช่มันฉายแต่ถ้าถ้า dot มันเคลื่อนที่หรือมันมีแบบ เอ่อมีมวลก็น่ะอืมตอบององเรียวไปตอบองเรียวแม่งไง
เออ เอ่อนายผีทุกท่านนะต่ออมอะไรอะอะไรนะองค์เนียว
นาย
องค์เนียวนะครับองค์เนียวเคียเลยตัวเคียเลยชื่อแม่งก็อ่านยากเหมือนกันเลย
ตอบองค์องเรียวทุกท่าน <laughs> ตอบองค์เรียวนะครับทุกท่านเดี๋ยวจะส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
โอเคครับขึ้นรถมาไปกันแล้ว อย่าไปชุบไป <laughs> ชุบทีมีใบ
<laughs> เอาไปประกอบร่างโอ้ยสัตว์ The Mimic <laughs> ไม่ตรงสักข้อเลยไอ้เหี้ย
The The Mimic พ่อมึงตาย
Mimic ได้ยังไงวะ
เออ
Mimic มันมีอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
มันมันตอบเอาตอบเอาเลยนะ Spirit Box อะ
เออ
Mimic
Mimic ไงวะไอสัตว์
Mimic พี่มึง Ghost Orb มี
Mimic Mimic แม่มึงอะ
Ghost Orb ก็ลอยอยู่อะกูเห็นอยู่
Mimic มีอะไรบ้าง
The Mimic Mimic มี Spirit Box Ultraviolet
Spirit Box
มันมี Ghost Orb อ่ะไอ้เหี้ย
Freezing ไอ้เหี้ยแต่ เออมันมี Ghost Orb ไอ้แม่เหี้ย
คือถ้าแบบ เลือก Spirit Box กับ Ghost Orb ก็คือมันไปแล้วอะ
Mimic เหี้ยอะไร
เออ
อ๋อ ยูวี
วะ
Light ครับ
Ultraviolet เนี่ยไม่มี
อัลตราไวโอเลตอันตราไวกับฟิซซิ่ง
ยู วี
What the fuck ไอ้เบรด